เผามัน <laughs> ชอบจริงเลยแบบว่าการไปหาอันนี้เก็บ อี พี นะ ไง ไง กลัวดิ ฮะ กลัวดิ เผามัน มันเพลินมากเลยนะ <laughs> เอาจริงมันเพลินมากเลยนะแต่สิ่งที่ผมไม่เข้าใจอย่างเดียวก็คือ มันมีเกม Cat Quest ทำไมไม่มีเกม Rabbit Quest บ้างอะมังกร แล้วถือดาบซะด้วย เฮ้ย rate โจมตีมันก็เร็วอยู่นะ เผามันก่อนเลยเออนักเวทของราชา โอ้ได้ได้ อี พี ก็เยอะอยู่นะโอ้ถือว่าเป็น art style ที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ น่าสนใจมากๆเลย เรารวบมอนได้ไหม เรารวบแบบรวบมอน เออ รวบรวบ โอ๊ย นั่นมันพลังเวทของหัวหน้านักเวท แต่ทำไมมันถึงมาอยู่ในขวดได้ล่ะ ไม่มีใครอยู่เลย อีกแล้วเหรอ นะ ข้าเห็นร่องรอย ถ้ำไหน ถ้ำค้างคาวอะเลเวลแปด เฮ้ย เราเลเวลสองอะลองเลยว่าล่ะ เกมมันไม่ได้ห้ามนะ มาเดยังไง